ดูด่วนด่วนเขมรร้องระทม ทีมชาติไทยยิงก่อนแถมไม่หยุดยิง ถล่มกัมพูชายับเจ็ดต่อศูนย์คว้าชัยสองเกมรวด บอลคนละชั้นคนละเกรด คลิปนี้ดูกันด่วนๆนะครับ มาเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองนะครับ ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราเกมแรก ถล่มอินโดนีเซียมาเจ็ดต่อศูนย์ โคจรมาเจอกับกัมพูชาที่แพ้เวียดนามมาหกลูก นัดนี้คือนัดที่แฟนบอลชาวไทยแล้วก็ประชาชนชาวไทยรอดูนะครับ ซึ่งต้องยอมแล้วว่าทัพสาวไทยของเราไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ถล่มกัมพูชาไปแบบยับเยินถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์ เราเนี่ยยิงก่อนด้วย แต่เราเป็นยิงในเกมกีฬาเกมการแข่งขันนะครับ กดไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์คือเกมเราอะเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ คือครึ่งแรกอะเราครองบอลได้หมดกัมพูชาไม่มีอะไรเลย จังหวะที่เรายิงขึ้นนำก็แมดิสันเจนเนี่ยล็อกเข้าซ้ายแล้วกดเต็มข้อไทยนำหนึ่งต่อศูนย์หลังจากนั้นเนี่ยบอลหญิงไทยของเราเล่นเอาใจแฟนบอลไม่หยุดยิงด้วยนะครับ ยิงกระจุย สองศูนย์ นาทีที่สี่สิบจากเจนิสตา แล้วก็จบครึ่งแรกเนี่ย สามศูนย์ แมดิสันเจ็ดอีกหนึ่งเม็ดโอ้โห คนละชั้นคนละเกรดแฟนบอลชาวไทยสะใจ ครึ่งหลังเนี่ยมีการเรียกได้ว่า rotation นักเตะ เพราะเดี๋ยวเรามีเกมหนักกับเวียดนามรออยู่ แต่ต้องยอมรับคุณภาพไทยกับกัมพูชาเราเหนือกว่าเขาทุกอย่างครับ ทุกอย่างจริงๆ คนละเกรดจริงถ้าใครได้ดูครับ วันนี้เราครองบอลได้หมด เล่นแบบสบายๆ เดี๋ยวกัมพูชาก็หมดแรงแล้วก็คุณภาพของเขาไม่ได้ครับ จากนั้นครึ่งหลังเนี่ย สี่ต่อศูนย์ นะครับ จากจนิสตาอีกหนึ่งลูก แล้วก็ ห้าศูนย์ นะครับ จากทวันรัตน์พรหมทองมี แล้วก็ หกศูนย์ ฟรีคิกของพลอยชมพูสมนึกสวยมาก แล้วก็ปิดท้าย เจ็ด ประตูต่อศูนย์นะครับ จากเจนิสตา นี่ก็เป็นแฮตทริกของน้องเขา เจ็ดศูนย์ ภูลสวัสดิ์ สกอร์นี้กัมพูชาร้องครับ แฟนบอลไทยสะใจจริงๆ โอ้โหสะใจจริงนะ นั่นนี้ผมนั่งดูเนี่ยเชียร์ให้ทัพสาวไทยคือต้องถล่มให้ยับอะอย่างที่ทราบช่วงที่ผ่านมาคือกัมพูชาสร้างเรื่องที่เลวร้ายมากๆนะครับคุณผู้ชม อย่างที่ทราบว่าความตึงเครียดตรงชายแดนกัมพูชายิงเราก่อนสร้างเรื่องต่างๆ ซึ่งมันเป็นการกระทำที่คนไทยอย่างเราเนี่ยคือรับไม่ได้ รับไม่ได้จริงๆนะครับทำให้ประชาชนของเราเนี่ยเดือดร้อนมากๆ โอ้โห แต่วันนี้เนี่ยในเกมกีฬาการแข่งขันเนี่ยพอมาเจอกันทีมชาติไทยของเราก็โชว์ให้เห็นถึงมาตรฐานที่ดีกว่านะครับเนี่ยแหละเราก็ใช้กีฬาเนี่ยจัดการตอบโต้ครับ คือเขาสู้เราไม่ได้จริงๆนะเขาไม่มีโอกาสยิงเลยอ่ะส่วนเราเนี่ยถ้ายิงคมๆเนี่ย เรากดมียี่สิบลูกอะคุณผู้ชมอูเป็นเกมที่สะใจจริงๆแล้วดูกัมพูชาหน้าโค้ชคือแบบ หมอไม่รับเย็บอะ แล้วคือต้องยอมรับว่าตอนนี้ใครชนะกัมพูชาเนี่ย สะใจหมดนะพูดตามตรงเพราะว่าเขาเป็นศัตรูไปทั่วทั้งอาเซียนใช่ไหมล่ะ โอ้แต่วันนี้นี่คือเราทำผลงานได้ดีจริงๆชื่นชมนะจังหวะการเข้าทำจังหวะการยิงประตู แต่ก็เข้าใจในช่วงท้ายที่อาจจะผ่อนไปยิงไม่ถึงสิบก็เข้าใจอย่างหนึ่งเพราะว่าฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นะครับเดี๋ยวมันมีเกมต่อไปที่จะต้องลุ้นถึงการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับโดยเราเจอกับเจ้าภาพอย่างเวียดนามซึ่งจะแข่งขันในวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทัพสาวไทยกันเยอะๆนะครับถ่ายทอดสดหลายช่องทางเลยนะครับททบห้า เอ เอส พี บี จี Sport Tuition เอฟ เอ Thailand Thai Women Football แล้วก็ YouTube ช้างศึก ชื่นชมสปิริตของน้องๆทัพชบาแก้วฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับทุกคนลงไปสู้เพื่อแฟนบอลชาวไทยทุกคนเห็นชัดว่าวิ่งสู้จริงๆแล้ววันนี้คือกดไปเจ็ดเม็ดแบบเอาคาร์ดอ่ะคือผมไม่เคยดูฟุตบอลนั้นไหนที่ดูแล้วมันแบบ สบายใจขนาดนี้ดูแล้วสะใจดูแล้วแบบทีมชาติไทยมันเหนือกว่าแบบจริงๆอ่ะเหนือกว่าเยอะมาก ผมชอบน้อง แมดดิสันเจสแคสทีนะครับโอ้โหเก่งมากนะวางเท้ายิงดีมากนะครับและทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้คือเป็นชุดที่สร้างใหม่จริงๆนะนักเตะแต่ละคนเนี่ยอายุยังน้อยพวกตัวเก่าๆตัวเล่นต่างประเทศเนี่ยไม่ได้มาแต่โค้ชเขาเนี่ยก็ประคองแล้วก็พาทีมเนี่ยเก็บชนะสองนัดติดต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชมชนะอินโดเจ็ดชนะ กัมพูชาอีกเจ็ด สองนัดชบาแก้วเรายิงไปสิบสี่ลูกโหเกมลุกโคตรโหดส่วนกัมพูชานะครับตกรอบไปแบบโอ้โหน่าอับอายพอสมควรนะคุณผู้ชมสองนัดกัมพูชาเนี่ยโดนคู่ต่อสู้ยิงไปสิบสามลูกนะ นัดแรกโดนเวียดนามไปหกนัดนี้โดนอีกเจ็ดครับคุณผู้ชมตกรอบไปนัดหน้าพวกเขาเจออินโดก็ผมว่าอินโดก็จัดเต็มแน่นอน นะอ่ะเป็นไงบ้างได้ดูเกมนัดนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับชอบอะไรในทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้คอมเมนต์เข้ามากันชอบนักเตะคนไหนชอบวิธีการแบบไหนและสะใจหรือเปล่าเห็นอะไรจากเกมนี้คอมเมนต์เข้ามากันส่วนตัวผมเห็นในเรื่องของหัวจิตหัวใจของน้องๆนักฟุตบอลสาวทีมชาติไทยทุกคนโชว์ฟอร์มได้สุดจริงนะครับจากนั้นคลิปนี้ผมขอมาปิดท้ายเรื่องราวของซัปโปโรกันหน่อยโอ้โห ซัปโปโรนะครับ ในเกมนัดนี้ครับซัปโปโรเนี่ยเจอกับวีวาเลนนางาซากินะคุณผู้ชม เกมนี้ซัปโปโรเนี่ย ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะสุภโชคมีส่วนร่วมด้วย แต่หลังจากนั้นเนี่ยซัปโปโรไปผ่อนเกมแล้วก็ถอดสุภโชคออกถอดทาคามิเนะที่เป็นตัวหลักออกมาเล่นเกมรับแล้วก็เสียประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งและช่วงท้ายซัปโปโรเกือบได้ประตูชัยด้วยแต่บากาโยโก้หลุดเดี่ยวไปยิงชนคานอย่างเหลือเชื่อพอยิงไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยโดนเขาโต้กลับแล้วก็โดนเนี่ยวีวาเลนางาสกิยิงประตูชัยในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายก่อนที่จะแพ้ไปแบบช็อกสุภโชคช็อกทีมซัปโปโรครับสองต่อหนึ่งเสียหายซัปโปโรเนี่ยโอ้ทำให้พวกเขานะครับ ยังคงมีอยู่แค่สามสิบสี่แต้มนะครับรั้งอันดับสิบตามหลังวอติสซึ่งเป็นโซนเพลย์ออฟอยู่เจ็ดคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างมิโตะฮอลลีฮกอีก ถึงสิบสี่แต้มเกมนัดหน้าเนี่ยซัปโปโรจะเปิดบ้านเจอกับเบลาบิดอากิตะนัดนี้ต้องกลับมาชนะให้ได้ส่วนฟอร์มของสุภโชคผมว่าเกมนี้มีส่วนร่วมเยอะในครึ่งแรกนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวไวไปหน่อยอิวามาสะคิดเยอะไปถ้าตัวหลักๆเล่นเนี่ยผมว่าเก็บชนะได้นะเออแต่ก็เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้เป็นไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ในช่องต้องซุยครับ